สวัสดีครับวันนี้พามาชมคาวาสกินินจา650นะครับปี2018นะครับสีเทาแลมโบนะครับสีเดิมจากศูนย์เลยนะครับผมคันนี้กุญแจ1ดอกนะครับอ่าราคาเล้าๆเลยครับคันนี้อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับราคารับรองว่าถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับ คันนี้ตลาดรุ่นนี้นะครับอยู่ประมาณแสนสามถึงแสนสี่นะครับแต่เดี๋ยวผมมาเปิดราคาแล้วๆเลยก็เดี๋ยวก่อนจะเปิดราคานะครับมาชมรายละเอียดรถกันก่อนเนาะโอเคนะครับนี่ครับจะมีตําหนิตรงนี้นะครับตําหนินะครับโครงเดิมนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผมท่อคาร์บอนิกนะครับแล้วก็ตำหนินะครับจะมีตรงนี้นะครับส่วนชุดสีก็สวยนะครับถังไม่มีบุบนะครับสีเทอร์รัมโบนะครับเลขไม้นะครับอยู่ที่สองหมืนสี่พันเก้ารอยยี่สิหกิโลนะครับ เรามาดูด้านนี้กันบ้างนะครับอ่าก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีด้านหลังนะครับมีท้ายสั้นนะครับพร้อมไฟเลี้ยวแต่งนะครับแล้วก็มีคิวหน้าแต่งนะครับแล้วก็เป็นอุดกระจกนะครับอ่านะครับอ่าอันนี้ให้ดูนะครับอ่านะครับด้านซ้าย สีก็สวยครับแล้วก็ตำหนินะครับจะมีตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ครับตำหนิอ่านะครับตามนี้เลยนะครับโอเคมาคุยกันเรื่องรายละเอียดและราคานะครับรถคันนี้นะครับเป็นคาวา s a กินินจาปี2018นะครับ เครื่องยนต์หกร้อยาสิบซีซีสองสูบนะครับคุญแจหนึ่งดอกนะครับไมสองหมื่นสี่พันโลนะครับรถคันนี้นะครับะจะมีตำหนิตรงที่ว่าล้มด้านซ้ายนะครับล้มแถบซ้ายนะครับแต่เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของเก่านะครับขากันแบบตรงไปตรงมานะครับ มีล้มด้านซ้ายนะครับอ่าแล้วก็ตำหนิหนจุดหลักๆเลยนะครับอ่ะมาดูด้านเลขเครื่องกันครับอ่าตำหนิเห็นไหมครับตำหนิก็จะคือจะมีตรงนี้นะครับตอนล้มมันคงไปโดนอะไรสักอย่างนะฮะจะเจาของเก่านะครับอ่าก็เราขายกแบบตรงๆเลยนะเลขเครื่องอะไรตรงหมดครับเลขเครื่องเดิมเลขโครงเดิมนะครับ ไม่มีลงหน้าสิปดใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสวยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงกันเครื่องยนต์ ABS ปกติครับไฟไม่โชว์ใช้ได้ทุกระบบนะครับตลาดจะอยู่ราคา ดีกว่ามาคุยเรื่องราคากันดีกว่าเนะเาะตลาดแสนสามแสนสนะครับแต่ผมไม่ขายนะเพราะว่าผมแจ้งขายตามสภาพนะครับคันนี้ก็ตำาหนิทุกจุดก็แจ้งไปแล้วเนาะนะครับก็รถอยู่ลังสิตปทุมธานีนะครับจัดส่งไดทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดนะครับมัดจำสิบซนนะครับถ้าเกิด จะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับอ่าหรือท่านจะมาดูรถเองก็ได้นะครับอยู่ลังสิตนะครับผมอ่รถคันนี้นะครับโดยรวมสวยปกติสีเดิมสีเทาลลมโบนะครับศูนย์ตรงปล่อยมือได้ระบบเครื่องยนต์ ABS ไรปกติหมดนะครับอ่าเลขเครื่องเลขโครงเดิมนะครับก็จะมีตําหนิตรงที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับตรงเลขเครื่องนะครับมันจะมีแหวงแไปหน่อยนะฮะตรงนั้นนะครับ รับประกันการโอนนะครับคันนี้ไม่ใช่ว่าคันนี้คันเดียนะครับคือปกติรับประกันการโอนให้หมดนะครับก็คันนี้ก็จะมีตําหนิตามที่ผมแจ้งไปนะครับก็คือว่ามันมีแหว่งไปหน่อยนะครับตรงเพจเลยเครื่องนะครับก็โอนได้ปกติเช็คกับขนส่งแล้วเรียบร้อยนะครับหรือลูกค้าจะให้โอนให้ด้วยก็ได้นะครับไม่มีปัญหาค่าโอนเท่าไหร่ก็คิดตามจริงครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับคันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ เป็นป้ากรุงเทพนะครับาราคาเอายังไงดีแสนห้าพันไหมเพราะว่าตลาดอยู่แสนสามแสนสี่แสนห้าพันรู้สึกแพงหรือเปล่า,าหรือจะเอาอยางนี้ดีขายตามสภาพเลยแล้วกันเนาะเอาตามนี้เลยขายตามสภาพนะครับเอาแบบเลาๆไปเลยนะครับเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับฟังไม่ผิดครับเก้าหมื่นเก้าพันบาท นินจา650ปี2018สีเทาแลมโบนะครับเอกสารครบพร้อมโอนครับภาสีเต็มนะครับผมเอาไปแล้าๆเลย99,000บาทนะครับลดได้แต่ลถไม่เยอะนะครับเราขายราคาถูกแล้วนะฮะเพราะว่าตำหนิตรงนั้นนิดเดียวนะครับที่แจ้งไปนะครับก็ส่งเก็บไปทางได้ทุกจังหวัดนะครับปัะจำสิบของราคานะครับอ่า รถอยู่หลังสิริปรทุมธานีราคาเนี้ยผมบอกให้ซื้อขี่ก็คุ้มครับเพราะว่าได้รถปีใหม่ด้วยแล้วก็ราคาก็ราคาดินจาสี่ร้อยครับแต่คุณได้6กรอยห้าสิอ่ะหล่อๆเลยแล้วก็สีนี้นะครับเป็นสีที่ต้องการของตลาดมากนะครับดินจาหกรหสีนี้นะครับก็เครื่องดีนะครับระบบไฟทุกอย่างปกตินะครับนะครับตามที่ผมแจ้งรายละเอียดตามที่แจ้งเลยเนาะจะได้มีมีปัญหากันภายหลังนะครับ คันนี้ขายตามสภาพครับโอนได้แน่นอนนะครับรับประกันการโอนนะครับผม9 9 0 0 0บาทนะครับเอกสารครบพร้อมโอนไม่มีลงหน้า18ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ f c e e o o o k i i g i ิ l นะครับหรือเพจนะครับ t o r m y t o r c y c l e มือ2นะครับหรือโทรติดต่อได้ที่095 528 91 30นะครับ Big ครับใครเห็นราคานี้ และหารุ่นนี้อยู่นะครับจัดได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเกิดซื้อไพยเบื่อหรืออยากซื้อซีหรืออยากอะไรทั้งสิ้นนะครับที่อยากขายขายคืนทางเราเราก็รับซื้อนะครับไม่มีปัญหานะครับก็จัดได้หมดนะครับก็เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเอาไปเลยราคานี้นะครับโอเคก็สนใจติดต่อได้เลยครับก็ไม่มีอะไรมากอ่ะเนาะก็ถูกสวยแค่นั้นเองโอนได้ถูกกฎหมายไม่มีรองเรียนเลแปดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดแพงหรือถูกไปหรืออะไรยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมผมรับประกันการโอนให้ครับแล้วก็เรื่องการโอนถ้าเกิดลูกค้าไม่มั่นใจนะครับให้ทางผมโอนให้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับโอนได้ร้อยเปอร์เซ็นค่าโอนค่าอะไรคิดตามจริงครับไม่มีปัญหานะครับโอเคก็จัดไปเลย990 0 0บาทนะครับค,คุ้มเลยตลาดตัวเนี้ย แสนสามต้องมีนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะขอบคุณครับ